เมตตาพาทำ เมตตาทำได้ คุณก็ทำได้ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้เมตตาพาทำ
สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาทำค่ะ วันนี้จะชวนมาทำแกงอ่อมไก่ค่ะ เดี๋ยวไปเก็บผักโขมก่อน ผักชีลาว พริกตุ้ม ผักโขมที่ได้มาเราก็มาเด็ดใบออกนะคะ ส่วนก้านเราก็ลอกเส้นใยออก แล้วก็ตัดเป็นท่อน อันนี้ฟักทองอ่อนค่ะ เถาเขาแห้งตาย เดี๋ยวเราผ่าแล้วก็ควักไส้ออกนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอกไก่หั่นเป็นชิ้นๆวัตถุดิบและเครื่องปรุงดูได้ที่ใต้คลิปนะคะ เตรียมโขลกหอมแดง พริกจินดาแห้ง ตะไคร้ โขลกพอแหลก ใส่กะปิ โขลกให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ น้ำเปล่าตั้งไฟใส่พริกแกงลงไป ใส่ไก่ลงไปตอนน้ำยังไม่เดือดนะคะ ห้ามคนเด็ดขาดค่ะ พอเดือดก็ใส่ผัก ใส่ฟักทองลงไปก่อน เพราะเขาจะแข็งกว่า แล้วก็ใส่ต้นหอม ทยอยใส่ผักทุกอย่างลงไปเลยค่ะมะเขือนี้ใส่แล้วก็กดให้จมนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาดำพอเริ่มเดือดก็ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกลงไป ใส่ผงปรุงรส แล้วก็คนให้เข้ากัน ปล่อยให้เดือดจนผักสุกดีค่ะ สุกแล้วค่ะ ลองทำดูนะคะ ประหยัดปลอดภัยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ